กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาทบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านครับขอมีคุณร่วมในการ ให้ข้อสังเกตนะครับในเรื่องรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการปรับปรุง ให้บริการประชาชนด้าน ทะเบียนราษฎร และบัตรประชาชนจากภาครัฐและ การบริหารราชการส่วนภูมิภาคท่านประธานครับเมื่อวานคงจำได้นะครับว่าผมมีกระทู้แยกเฉพาะไปยังสำนักนายก อยู่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ สภาเรา และผมคิดว่ากรรมาธิการก็คงยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือ ที่ออกมาโดยมติครม.เมื่อวันที่18พฤษภาคม64นะครับ เรียกว่าแผนการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญบิ๊กล็อกครับ BR ครับจำคำนี้นะครับ BR ครับ BR นะครับในเอกสารนั้นจะมีแผนงานโครงการกิจกรรมแล้วเนื้องานนะครับโดยเฉพาะเข้าไปในแผนด้านการบริหารราชการแผ่นดินครับท่านประธานครับ ต้องเข้าไปดูครับเพราะในนั้นจะบอกระบุเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของประเทศไว้ในเนื้อหาที่ภาครัฐกำลังจะทำนะครับโดยเฉพาะ BR 0201 นะครับคือปรับเปลี่ยนแปลงการบริหารและการบริการภาครัฐไปสู่ระบบดิจิทัล124 โครงการนะครับท่านเข้าไปดูนะครับ และในนั้นก็จะมีโครงการสำคัญของ2โครงการที่ผมนำเสนอเลยครับเป็นโครงการของสสช.นะครับที่เรียกว่า BR 0201 X 002 นะครับเป็นโครงการเกี่ยวเรื่องการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐนะครับที่เรียกว่า Government Data Catalog นะครับ40 64 ล้านเศษๆครับ ส่วน BR 0201 X ครับ06นะครับเป็นเรื่องของ โครงการศูนย์กลางข้อมูลเปิด ภาครัฐ เปิดเผยการใช้ประโยชน์ของข้อมูลที่เรียกว่า Open Data ครับ41 ล้านเศษๆครับท่านประธานครับนี่ครับเนี่ยแค่จิ๊บๆที่รัฐเอาไปทำนะครับและกำลังจะทำดังนั้น ทั้งหมดที่ท่านศึกษาเรื่องบัตรนี่ครับมันจะต้องเข้าไปอยู่ในถังข้อมูลพวกนี้ถูกจัดการนะครับและเข้าไปอยู่ถังเดียวกันผมดีใจครับที่ บัตรประชาชนเราจะเป็นทั้งบัตรแสดงตนบัตรเบิกเงินบัตรใช้ค่ารักษาพยาบาลบัตรขึ้นทางด่วน บัตรสวัสดิการบัตรรับเงินบัตรค่าเน็ตบัตรค่าฟรีต่างๆที่รัฐควรจะทำให้ได้แม้กระทั่งจะกลายเป็นบัตร วิเศษที่สุดนะครับแต่สิ่งสำคัญคือผมจะมีข้อสังเกตงี้ครับว่าเมื่อจะทำให้บัตรนี้มันเกิดขึ้นได้ต้องทำยังไงครับออกกฎหมายครับสภาแห่งนี้ครับต้องแก้กฎหมาย กฎหมายจะต้องเขียนว่า รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนที่จะใช้บริการที่จะให้บริการแก่ประชาชน ต้องพึงจะต้อง ใช้บัตรประชาชนและเชื่อมโยงข้อมูล นะครับเพื่อให้บริการอย่างทั่วถึงรวดเร็วเกิดประสิทธิภาพ ด้วยข้อมูลในอัตลักษณ์ ของบุคคลอย่างระมัดระวังตามกฎหมายที่กำหนดเนี่ยครับออกข้อกฎหมายเนี่ยและทุกหน่วยงานจะต้องเอาไปใช้ บัตรใบเดียวจะเกิดขึ้นจริงๆครับท่านประธานครับฝากไปด้วยครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตที่ต้องออกกฎหมายครับอันที่สองครับท่านประธานครับสำคัญคือเรื่องของการนำบัตรไปใช้ นั้นสิ่งสำคัญคือ เจ้าที่ที่เรามักมีปัญหาขอสำเนาบ่อยๆเนี่ย รัฐเองจะต้องซื้ออะไรครับซื้อเครื่องมืออ่านบัตรครับเครื่องมืออ่านบัตร นะครับและในบัตรนั้นจะต้องมี QR code หรือ บาร์โค้ดที่สแกนได้เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ของภาครัฐจะต้องมีมือถือนะครับที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยเพื่อมาอ่านบัตรประชาชนเรา นะว่าใช่ตัวจริงเสียงจริงชื่อนี้มีประวัติอย่างนี้นะครับสองอย่างครับคือมีเครื่องอ่านคือ reader ในออฟฟิศทุกออฟฟิศ ไม่เชื่อเข้าไปที่แบงก์ก็ได้ครับเมื่อเช้าผมไปแบงก์มาเข้าไปมันรูดบัตรเอาสำเนาบัตรผมมาให้ผมเซ็นรับรองเลย นะครับแสดงว่าเขาปล่อยบัตรและกรมการปกครองเขาปล่อยมาที่เอกชนแต่ไม่รู้เก็บตังค์เท่าไหร่นะครับแต่ภาครัฐเองยังไม่เคยทำเรื่องตัว read ตัวอ่านเนี่ยครับ reader เนี่ยครับอ่านไม่จำเป็นต้องมาขอเราแล้วต้องติดเครื่องอ่านทุกภาครัฐนี่คืออันที่สองครับข้อสังเกต และจะต้องทำแอปพลิเคชันให้เจ้าที่รัฐโหลดแอปพลิเคชันใส่มือถือตัวเองเวลาเขาถามว่าคุณชื่ออะไรเอาบัตรมาดูซิตำรวจเปิดแอปพลิเคชันฉายอ๋อคนนี้ใช่บัตรครับถูกลงทะเบียนถูกต้องไม่ผิดคน เพราะว่ามันจะมีการทำบัตรใหม่ครับท่านประธาน ไปทำบัตรใหม่มันต้องวอยข้อมูลบัตรเก่าทิ้งและไอ้บัตรเก่าเนี่ยมันใช้ได้ครับ ใช้ผ่านทางได้ครับแสดงตนได้ครับใช้กับรปภ.ได้ครับ นะครับถ้าไม่เก็บไม่ยึดและไม่ทำลายข้อมูลในบัตรเก่านั้นนะครับและอนาคตข้างหน้าครับในบัตรฝังชิปได้ครับฝังชิปได้นะครับใช้ในกิจการอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Data นะครับแล้วการพัฒนา ที่ไกลขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญถัดไปครับเรื่องของบัตรเก่านะครับงั้นบัตรเก่าข้างหลังเนี่ยนะครับที่ใช้เนี่ยจะมีรหัสเลขข้างหลังบัตรไม่ใช่เปิดดูเลยครับเวลาคนถามเนี่ยมักจะถ่ายบัตรข้างหลังไปให้เจ๊งครับ เขาเอาไปทั้งบัตรนะครับบัตรข้างหลังงั้นวิธีการใส่ข้อมูลพวกนี้ควรจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลลึกลับเข้าไปอีกหน่อยนะครับเมื่อการลงทะเบียนแล้วจะต้องมีรหัสเช่นถามว่าแม่คุณเกิดที่ไหน คุณเจอภรรยากันที่ไหน แล้วก็มี Data ส่งกลับมาหรือมีการใช้ OTP ส่งกลับมา แล้วแถมยังมีต้อง ตรวจสอบความเป็นมนุษย์อีกว่าไม่ใช่เครื่องมันรันนะครับ ให้ดูรูปดูภาพสัก 4-5 รูปว่านี่รูปแบบนี้คุณตอบถูกเป็นมนุษย์ นะครับ เพื่อยืนยันบัตรในกรณีที่จะต้องใช้บัตรในสิทธิต่างๆนี่คือสิ่งที่จะต้องมีครับงั้นบัตรในอนาคตมันจะต้องเป็นรูปแบบนี้และบัตรใบเดียวมันจะใช้ทั่วทั้งประเทศแน่นอนครับท่านประธานครับและที่สำคัญคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องร่วมมือกับกรมการปกครอง กรมการปกครองตัวดีที่สุดครับถ้าไม่เปิดข้อมูล ปล่อยข้อมูลบัตรประชาชนทุกวันนี้ออกไปทุกหน่วยงานได้แล้วครับนั่นคือหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นของการใช้บัตรเดียวทั่วไทยนะครับและผมเคยใช้บัตรประชาชนครับท่านครับ ไปรูด เสียค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของรัฐครับท่านประธานครับนี่คือวิเศษสุดครับท่านประธานครับขอบคุณครับ